ครูอีกทีนะครับ ท่านมีประสบการณ์มากมายแล้วก็
คือกองทัพอากาศเนี่ยก็
ไปเมื่อข้างต้นบ้านผมเห็น robot เนี่ย เข้ามาสู่ในพื้นที่สังหาร อันนี้ก็แล้วแต่เฉพาะทางของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าคนใช้กับคนผลิตเนี่ย
นี่ตัวไหนก็เหมือนกันคือถ้าไอ้ข้างบนอันนี้จะเป็นกล้อง
ใจเพิ่มเพิ่มขึ้นมาให้มัน สามารถทำงานได้ตรง เป็นเทรนด์ของโลกเลยนะไอ้ตัวเครื่องนี้
หลากหลายอย่าง
ขอสวัสดี
ได้